สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่อยากชวนคุยเรื่องเล็กๆ ที่ไม่ควรมองข้ามในโลกของการทำงาน นั่นคือ โต๊ะทำงานของเรา หลายคนคิดว่าโต๊ะจะรกหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่พี่อยากให้มองอีกมุมว่า โต๊ะทำงานเท่ากับหน้าตา เท่ากับความเป็นมืออาชีพ โดยเฉพาะถ้าทำงานออฟฟิศที่ใครเดินผ่านก็เห็น หรือเราต้องเข้าประชุมออนไลน์บ่อยๆ แล้วมีกล้องติดโต๊ะ ไม่ต้องถึงขั้นซื้อของแต่งโต๊ะแพงๆ นะครับ วันนี้พี่เลยจะมาแชร์ 5 วิธีจัดโต๊ะให้ดูโปร แบบไม่เปลืองงบ เน้นเรียบง่าย ดูดี และช่วยให้เราทำงานมีสมาธิมากขึ้นด้วยครับ ข้อที่ 1 เคลียร์ให้โล่งก่อนค่อยจัดให้สวย เริ่มต้นด้วยการเคลียร์ของที่ไม่ได้ใช้ออกจากโต๊ะก่อนครับ เช่น แก้วน้ำที่วางมา 3 วันแล้วยังไม่ได้ล้าง กระดาษโน้ตที่ไม่เกี่ยวกับงานปัจจุบัน หรือสายไฟพันกันเต็มโต๊ะ โต๊ะโล่งไม่ได้แปลว่าว่างงานนะครับ แต่มันแปลว่าเรารู้จักเลือกสิ่งที่จำเป็น พอเคลียร์แล้วค่อยเรื่องวางของให้มีจุดประจำเช่น ปากกาใส่แก้วตรงซ้าย มือถือชาร์จตรงขวา แค่นี้ก็ดูโปรขึ้นเยอะแล้วครับ ข้อที่ 2 ใช้ของธรรมดา แต่ให้ดูเป็นเซต ไม่จำเป็นต้องซื้อของใหม่เลยครับ ลองมองดูของที่มีอยู่ เช่น แก้วเซรามิกใส่ปากกา กล่องใส่กระดาษ A4 ที่ซื้อตามร้าน 20 บาท แผ่นรองเมาส์ธรรมดา แค่เลือกใช้ของที่สีใกล้เคียงกัน หรือดูเข้าธีม ก็ทำให้โต๊ะดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นแล้วครับ สีที่แนะนำ เทา ขาว ดำ น้ำตาลอ่อน พาสเทล โทนกลางๆ ใช้ได้นานดูไม่เบื่อด้วย ข้อที่ 3 เพิ่มต้นไม้จิ๋วหรือของตกแต่งเล็กๆ พี่ไม่ได้ชวนไปแต่งเหมือน Pinterest นะ แค่มีกระถางต้นไม้จิ๋วหนึ่งใบ หรือของตกแต่งเล็กๆ อย่างที่ทับกระดาษ ก็ช่วยให้โต๊ะมีชีวิต มีความรู้สึกอบอุ่นขึ้นได้ครับ ต้นไม้แนะนำ แคคตัส ไม้อวบน้ำ กวักมรกต ปลอมก็ได้ หรือจะเป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆ ที่ทำให้น้องยิ้มได้ตอนพักสายตา ไม่ต้องแพงเลยครับ ร้าน 20-60 บาท ก็หาสวยๆ ได้แล้ว ข้อที่ 4 สายไฟเยอะ ซ่อนให้ดูเรียบร้อย สายชาร์จ สายเมาส์ สายจอ ถ้าปล่อยให้พันกันยุ่ง โต๊ะจะดูรกโดยอัตโนมัติเลยครับ พี่แนะนำให้ใช้ตัวรัดสายซิปเล็กๆ หรือคลิปหนีบสาย ราคาหลักสิบ แต่ช่วยให้โต๊ะดูเรียบร้อยขึ้นเยอะเลย ถ้าซ่อนลงใต้โต๊ะได้ด้วยยิ่งดีเลยครับ และข้อที่ 5 จัดแสงให้พอดี มุมกล้องให้รอด ถ้าเราต้องประชุมออนไลน์บ่อยๆ พี่แนะนำว่าให้โต๊ะเรามีไฟสว่างพอ อาจวางโคมไฟเล็กๆ ที่ให้แสงอบอุ่นสบายตา ช่วยให้เวลาเปิดกล้องหน้าดูสดใสขึ้น และถ้าเว็บแคมเห็นโต๊ะด้วย โต๊ะก็จะดูมีสไตล์ มุมกล้องควรอยู่ระดับตา ลองวางแล็ปท็อปบนกล่องรองหรือแท่นวางก็ได้ ทั้งดูดีและดีต่อสุขภาพคอเราด้วย โต๊ะทำงานไม่ต้องหรู แต่ต้องสะท้อนว่าเราใส่ใจในการทำงาน และโต๊ะที่เรารัก จะกลายเป็นที่ที่เราทำงานได้ดีที่สุดครับ พี่ออฟฟิศแมนขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนมีโต๊ะทำงานที่ดูโปรแบบประหยัด ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า จากพี่ออฟฟิศแมน คนธรรมดาที่อยากให้โลกการทำงานของน้องง่ายขึ้น